นางพญางูสุพัตรา นางเกิดมาเป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แห่งอาณาจักรขอม นางเป็นสตรีหน้าตาดี และเมื่อใครๆได้พบเจอนาง ก็หลงรักนาง และสรรเสริญนางเป็นอย่างมากว่า นางเป็นคนดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี และต่อไปในภายภาคหน้านั้น นางก็จะขึ้นมาครองอาณาจักรขอมต่อไป และเป็นที่คาดหวังว่า นางจะเป็นราชาที่ดี ปกครองอาณาจักร แต่เนื่องด้วยนางเป็นหญิง ตามกฎมนเทียนบานแล้วนั้น จะต้องเป็นผู้ชายที่จะขึ้นมาเป็นพระราชา และเมื่อนางอายุครบ 20 ปี ท่านพ่อและแม่ก็ได้บอกว่า สุภัตรา ถึงเวลาแล้วที่สุภัตราจะต้องเลือกคู่ครอง และจะได้สืบราชบัลลังก์ปกครองเมืองต่อจากพ่อ ส่วนตัวของเจ้าหญิงสุภัตรานั้น เป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ว่าพ่อแม่จะให้ปฏิบัติอย่างไร เธอก็เชื่อฟังทุกอย่าง และท่านพ่อก็ได้ไปให้ทหารตีฆ้องป่าวประกาศว่า อีก1 เดือนต่อจากนี้ จะมีการจัดงานประลองเลือกคู่ของเจ้าหญิงสุภัตราแห่งอาณาจักรขอม และส่งเทียบเชิญไปยังเมืองต่างๆ เพื่อเชิญเจ้าชายมาประลองเลือกคู่ และเมื่อข่าวการเลือกคู่ของเจ้าหญิงสุภัตราได้แพร่ไปตามเมืองต่างๆ ก็ได้มีเจ้าชายต่างๆ ยินดีมาเข้าร่วมพิธี แต่ทว่าการเลือกคู่ครั้งนี้ เมื่อเมืองพันตะได้ส่งเจ้าชายของตนมาเข้าพิธีเลือกคู่ด้วย ซึ่งในอดีตนั้นทั้งสองเมืองนี้เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน และเมืองพันตะก็หาวิธีทุกอย่างที่จะยึดอาณาจักรขอมมาเป็นเมืองขึ้นของตนเองให้ได้ และบัดนี้ได้มีโอกาสแล้ว เมืองพันตะจึงได้ส่งหมอผีแปลงกายมาเป็นเจ้าชายรูปงาม เพื่อเข้าพิธีประลองเลือกคู่ในคราวนี้ และเมื่อถึงวันประลองก็มีผู้ชนะเข้ารอบมาสี่คน และจะต้องประลองกันอีกหนึ่งรอบ เพื่อจะให้เหลือสองคน เพื่อให้เจ้าหญิงได้เลือกคนใดคนหนึ่งในสองคน ในรอบสุดท้ายก็มีเจ้าชายมนทาแห่งเมืองมนเทียน และอีกคนหนึ่งก็คือหมอผีแห่งเมืองพันตะ แต่ด้วยทั้งสองคนนั้นเป็นชายหน้าตาดี และมีความสามารถกันทั้งคู่ เจ้าหญิงก็เลยเลือกไม่ถูก เมื่อหมอผีเห็นแบบนั้นแล้ว ก็ไล่มนต์เสน่ห์ให้เจ้าหญิงหลงรัก เจ้าหญิงก็เลยเลือกหมอผีเป็นคู่ครอง และได้อยู่กันมาประมาณ 1 ปี แต่พักหลัง หมอผีได้ทำตัวผิดปกติ และเจ้าหญิงก็รู้สึกเริ่มสงสัยว่า เจ้าชายแห่งเมืองพันตะนี้ไม่ได้รักนางจริง ต้องการเข้ามาหาวิธีทำลายอาณาจักรขอม เมื่อรู้แบบนั้นก็สายไปแล้ว ทหารแห่งพันตะได้ยึดอาณาจักรขอม และได้สังหารพ่อและแม่ของนางรวมทั้งประชาชนของนางด้วย ส่วนเธอก็ได้เข้าไปหาความจริงโดยเข้าไปรื้อที่ห้องของเจ้าชายแห่งพันตะ และเมื่อเข้าไปก็ได้รื้อและพบตำราเล่มหนึ่งเกี่ยวกับพญางู แต่ในคราวเดียวกันนั้น ทหารก็ได้เข้ามาและจับตัวนาง และเจ้าชายแห่งพันตะก็ได้เปิดเผยตัวเองกับนางว่า เขาคือหมอผีปลอมตัวมา เพื่อที่จะมาทำลายอาณาจักรขอมแห่งนี้ แล้วก็ทำสำเร็จแล้ววันนี้ ก็เลยสั่งให้ทหารจับนางไปขังยังคุกใต้ดิน เมื่อเจ้าหญิงสุภัตราได้รู้ความจริงก็โกรธแค้นมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ในคราวเดียวกันนั้นในความมืดก็มีแสงสว่าง นางได้นำหนังสือที่พบในห้องของเจ้าชายปันตะมาด้วย นั่นก็คือหนังสือพญางู ในหนังสือเขียนความว่า หากใครบูชาชีวิตและเลือดเนื้อให้แก่ข้า ข้าจะขอมอบพลังเหนือธรรมชาติให้แก่ผู้นั้น พลังนี้มีพลังอำนาจมาก ต่อกรกับสิ่งใดก็ได้ แม้กระทั่งทหาร10กองทัพ ข้าก็ทำลายได้ในพริบตา แต่จะต้องศึกษาตำรานี้ให้ดี จะต้องทำในวันที่พระอาทิตย์ พระจันทร์ และโลกเรียงตัวกันเป็นแนวเดียว และเกิดสุริยคราส และให้ท่องคาถา จากนั้นปักกริดลงกลางหัวใจ ให้เลือดไหลจนหมดตัว ข้าก็จะคืนเลือด ความโกรธ ความพิโรธ และอำนาจให้แก่เจ้า และในคราวเดียวกันนั้น อีก3 วัน ก็จะถึงวันที่พูดถึงในตำรา ส่วนฝั่งนี้ หมอผีและพระราชาเมืองพันตะ ก็ปรึกษากันว่า นางสุภัตราได้หมดประโยชน์แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะไว้ทำไม อีก3 วันก็ให้ประหารนางเลยดีกว่า เมื่อทหารได้ไปแจ้งแก่เจ้าหญิงสุภัตรา นางก็ขอว่า ขอให้ข้าได้ตายด้วยมือตัวเองเถิด บนหอคอยปราสาทของข้าเถิด ไหนๆ พวกเจ้าก็ฆ่าพรากชีวิตของพ่อและแม่ข้า และประชาชนของข้าไปอย่างน่าอนาถแล้ว นี่คือคำขอของข้าเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นหมอผีก็ให้ทหารนำนางไปไว้บนปราสาทหอคอย และเมื่อดวงอาทิตย์เรียงตัวกัน โลกดวงจันทร์เป็นแนวเดียว ก็เกิดสุริยคราส นางก็พูดถวายตัวว่า ชีวิตและเลือดเนื้อของข้าให้แก่พญางู และท่องคาถาว่า นะมะหะอิ หะอิจะโม ทะเส นะโมพุทธายะ จากนั้นนางก็ปักกลดลงตรงกลางหัวใจ เลือดของนางได้ไหลลงมาจากหอคอยจนหมดตัว ตกมายังพื้น และเมื่อเลือดนางไหลจนหมดตัวแล้ว เวลาก็หยุดชั่วขณะ ทุกสิ่งก็เงียบสงบ และเลือดนางก็ได้ไหลทวนกลับขึ้นไปยังหอคอย กลับไปยังตัวนาง จากนั้นนางก็ได้คืนชีพขึ้นมาเป็นนางพญางูสุพัตรา และได้มีความโกรธมีความพิโรธต่อทหารแห่งเมืองพันตะ ในชั่วพริบตาเดียว นางพญางูได้กวาดล้างทหารแห่งเมืองพันตะตายหมด และก็ฆ่าหมอผีและพระราชาแห่งเมืองพันตะตาย จากนั้นนางก็ได้สิงสถิตอยู่แห่งอาณาจักรขอมตลอดกาล ชั่วกัปชั่วกัลป์ พร้อมทหารแห่งเมืองพันตะ ซึ่งตกเป็นบริวารของนางตลอดไป